ตัดขา
วางระเบิด
ทำพวกวิทยุกระจายเสียง
ทำทุกอย่างเลย
ที่ยะลา มีหมู่บ้านลึกลับที่อยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา คนถิ่นส่วนมากจะรู้จักหมู่บ้านนี้ในนามหมู่บ้านคอมมิวนิสต์และสมัยโบราณคนในหมู่บ้านนี้ถูกเรียกว่าโจรจีน
ขวดแก้วใบเล็กที่บรรจุทรายข้างใน แทนเข็มเวลาด้วยปริมาณที่ลดไป นาฬิกาทรายที่บรรจุลมหายใจจะใช้ยังไงคุ้มชีวิตของเรามีค่าเท่าไร
นี่เป็นทริปที่ตื่นเต้นที่สุดอีกทริปหนึ่งเลยคุณ ตอนทีมงานผม research มาแล้วบอกว่า พี่ว่านเดี๋ยวทริปนี้ต้องไปหมู่บ้านคอมมิวนิสต์ด้วยนะ ไอ้บ้าเอ้ยตื่นเต้นอะดรีนาลีนพุ่งกระฉูด จากตัวเมืองยะลาเราขับรถออกมาไกลพอสมควรเลย ระหว่างทางผ่านเขื่อนบางลางด้วย เป็นอีกเขื่อนที่สวยมากๆเลยนะ แต่ไว้รอบหน้าเดี๋ยวพามาเที่ยวที่นี่ใหม่ นี่คือ อี พี ที่สามแล้วนะครับที่เราอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กัน อี พี นี้ เราอยู่กับบังโอ นี่คือบังโอนะครับผู้ที่คร่ำบอดที่สุดในการขับรถในสามชายแดนภาคใต้ วันนี้เราไปไหนกันครับ
บ้านเก้า
ไกลไหมครับจากยะลา
ยี่สิบกว่าโล
ทำไมเขาถึงเรียกว่าหมู่บ้านคอมมิวนิสต์
ไม่รู้ ไม่เคยไป
ไม่เคยไป ไม่รู้ บางโอก็ไม่เคยไปนะครับ แต่ว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ที่ยะลามีหมู่บ้านคอมมิวนิสต์เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน และนี่คือโฉมหน้าของหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาเก้าที่อยู่ของอดีตพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา ซึ่งเขาเปิดให้คนทั่วไปเข้าไปเยี่ยมชมได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ชื่อน่ากลัวแต่ว่าจริงๆไม่น่ากลัวเลยน่ารักมาก พอเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าจะมีภาษาจีนเต็มไปหมด และคนที่อาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นคุณลุงคุณป้าอาม่าอากง ซึ่งเขาจะพูดภาษาจีนกลางกันนะ บางคนก็พูดไทยไม่ได้ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเลยอัวมีหน้าที่เลี้ยงปลาป้าใหญ่ยังจริงปลาเล็ก ถ้าอัวกิงเหล็กเนี่ยผิดไหมฮัจจ้านอกจากเลี้ยงปลาแล้วนะครับคนที่นี่เลี้ยงกวางเอาไว้ด้วย เป็นเพราะว่าในอดีตเนี่ยคนที่นี่เคยเลี้ยงกวางเอาไว้เพื่อเอาเขาไปขาย แต่ว่าเขาเลิกไปแล้วครับเขาไม่ขายเขาละ ตอนนี้พวกผมก็เลยถูกเลี้ยงไว้ดูเล่นเฉยๆ แล้ววันที่เราไปเนี่ยโชคดีมากเลยครับ เพราะเป็นวันที่ตรงกับวันที่เขาจัดพิธีรำลึกถึงผู้ล่วงลับในสมัยสงครามพอดีพอดีเลย เราก็เลยได้เจอกับเหล่าอดีตทหารกล้า
这名统治者逮捕，关到监牢，出境的出境，啊，有的还说。
ตรงนี้คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ ซึ่งข้างในเดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง ที่เห็นอาม่าอากงยืนอยู่เมื่อกี้เนี่ยเขาเคยรบจริงๆทุกคนเลยนะอาจจะเล่าให้ฟังคนที่นี่เนี่ยอยู่ในพรรคคอมมิวนิสต์มาลายานะครับมาลายาเนี่ยคือดินแดนก่อนที่จะเป็นมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สองมาลายาก็ถูกญี่ปุ่นรุกรานแล้วก็รบกันและอังกฤษเนี่ยก็ยื่นมือมาช่วยเหลือสุดท้ายพอรบกับญี่ปุ่นชนะเนี่ยอังกฤษก็ดันเข้ามาปกครองแทนที่นี้ก็เลยมีการตั้งพรรคเพื่อทวงคืนเอกราชโดยมีท่านผู้นำเฉินผิงเป็นแกนนำสุดท้ายชาวบ้านเนี่ยก็ถูกประณามว่าเป็นพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาในที่สุดและหลังจากนั้นประเทศมาเลเซียก็ถูกก่อตั้งขึ้นมา รัฐบาลมาเลเซียก็กลัวจะถูกพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาแทรกแซงก็เจรจาว่าท่านผู้นำของพรรคจะต้องติดคุกเท่านั้นแนวร่วมพรรคทั้งหมดเนี่ยก็เลยต้องหนีตายตามชายแดนไทยมาเลเซียแล้วก็กระจายกันอยู่ในป่าฮาลาบาลาตั้งแต่สมัยนั้นเลยและคนที่เล่าเรื่องให้เราฟังเนี่ยก็คือพี่กัญญาคนนี้แหละครับสมัยอยู่ในป่าเนี่ยพี่กัญญาเป็นหมอใช่ไหมเออ
เคสที่พี่กัญญาเคยผ่าตัดยิ่งใหญ่ที่สุด
อ๋อก็คือขาตัดขาแต่ว่าเราไม่ใช่มือที่หนึ่งเราคือนะช่วย
ผู้ช่วยครับ
และนอกจากพี่กัญญาเนี่ยในรูปต่างๆที่พี่กัญญาชี้ให้ดูบางคนเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้านอ่าผู้หญิงถืออาก้าคนนี้คือคุณยายหยงเหิงคนนี้แหละครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นสวัสดิการช่วยดูแลท่านผู้นำเชียวนะสุดหล่อคนขวาสุดเนี่ยคือพี่สวิททุกวันนี้เลี้ยงปลาในบ่อกลางเวลาถังไรอ้วไม่ได้แล้วรอตลอดกัง
เมื่อกี้ไปดูรูปพี่สุวิทย์มาเท่มากเลยครับ
<laughs> แต่ก่อนทำพวกวิทยุกระจายเสียงแล้วก็ทำวิทยุสื่อสารในในป่าด้วย
อ่าคนนี้คือพี่ซื่ออี้ปัจจุบันขายของชำอยู่ในหมู่บ้าน
พี่สุอี้ทำอะไรบ้างตอนอยู่ในกองทัพ
อ๋ออะไรก็ทำจะแปะของวางระเบิด
วางระเบิด <laughs> กลัวไหมครับตอนนั้น
ไม่กลัวถ้ากลัวก็แน่นอนคุณแพ้แหละต้องไม่กลัว
อืม ต้องห้ามกลัว
ห้ามกลัว
ครับ
แล้วก็ยังมีพี่อุมาพรที่ทุกวันนี้ทำอาหารให้นักท่องเที่ยว
พี่วาพรทำอะไรครับตอนเข้าป่าครับ
ทำทุกอย่างเลยกับข้าวก็ทำไปเดือนไหนก็ทำ
ซึ่งของขึ้นชื่อนะครับคือปลากระโดดนะครับที่ชื่อว่าปลากระโดดนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังกระโดดอยู่ <laughs> ทานได้ทั้งตัวเลยใช่ไหม
ขายได้เลย
อืมกระโดดอยู่ในปากเลยอ่ะอร่อยมากอร่อยมากๆเลยอ่ะ
นาฬิกาทรายที่บรรจุลมหายใจจะใช้ยังไงคุ้มชีวิตของเรามีค่าเท่าไร
เดี๋ยวพาไปดูในป่าฮาลาบาลาป่าที่อาม่าอากงต่อสู้แล้วก็เอาชีวิตรอดอยู่ในนี้นานถึงสามสิบกว่าปี คนนี้คือเจ๊หงนะครับใครที่มาเที่ยวในหมู่บ้านเนี่ยเจ๊หงก็จะเป็นคนดูแลที่นี่มีน้ำตกที่สวยมากต้องเดินจากหมู่บ้านเข้าป่าฮาลาบาลาไปประมาณสี่กิโล
อันนี้ต้นหวายนะครับแต่ว่าพอเอานิ้วไปแตะปุ๊บกลายเป็นต้นหวาย
ในป่ามีทากด้วยนะใครมาก็เตรียมถุงเท้าไว้ให้ดี
โอ้สวยสัสสวยมาก
นี่คือโฉมหน้าของน้ำตกฮาลาซะสวยจริงๆอุดมสมบูรณ์มากน้ำตกเนี่ยสูงร้อยเมตรเลยนะคุณและหินภูเขาเนี่ยก็จะเป็นหินอัคนีแล้วก็หินกรวดขนาดใหญ่ซึ่งทั้งป่าแล้วก็น้ำตกเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติบางลางด้วยนะลงเล่นน้ำได้แต่ใครไปก็ดูแลให้ดีด้วยนะทิ้งขยะโดนตีมือแตกไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าอาม่าอากงจะอาศัยอยู่ในป่าแบบนี้ต้องสามสิบปีนะ
และนี่เรามาถึงจุดจอดเรือนะครับเราจะล่องเรือไปในทะเลสาบฮาลาบาลานะครับ
และการนั่งเรือหางยาวนี่ก็อยู่ในแพ็กเกจที่เจ๊หงจัดให้แล้วความน่ารักก็คือคนที่ขับเรือหางยาวให้เราเนี่ยก็คือพี่ยุทธเป็นอดีตทหารไทยนะครับแล้วก็มีหน้าที่ดูแลป่าฮาลาบาลารวมถึงดูแลคนในพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาด้วยสุดท้ายเป็นไงรู้ป่ะ พี่ยุทธกลายเป็นเขยมาลายาจ้า
นั่นตัวอะไรครับตัวตัวอะไรว่ายน้ำอยู่อ่ะเฮ้ย หมา
ปอมแปมปอมแปมปอมแปมพวกมึงจะตื่นเต้นอะไรนะไม่เคยเห็นหมาว่ายน้ำเหรอ
ใช่แต่กัดจมูกเลย
แง่แง่แง่ <laughs> ป้าบอจริงๆอยู่ดีมีหมาว่ายน้ำและในทะเลสาบมันใหญ่มากอะพี่ยุทธบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะมันว่ายของมันทุกวันแบบนี้และในทะเลสาบเนี่ยมันก็มีเหยี่ยวด้วยรวมถึงต้นใบไม้สีทองอันนี้ไม่มีที่ไหนเลยนะต้องมาที่นี่เท่านั้นชื่อจริงมันชื่อต้นย่านดาโอะใบเนี่ยเป็นสีทองอลามเลยโดดเด่นขึ้นมาจากป่าสวยมากและที่นี่ก็ลงเล่นน้ำได้ด้วยนะถ้าโชคดีจะเจอตัวนาคว่ายน้ำมาเล่นกับเราด้วย อ่าแล้วมีคนถามแน่ว่าตอนนี้อากงอาม่าเนี่ยได้สัญชาติเป็นสัญชาติอะไรยังเล่าไม่จบนะหลังจากที่อพยพมาอยู่ในป่าสามสิบปีเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็เกิดการเจรจาให้พรรคคอมมิวนิสต์มาลายาทำลายอาวุธสงครามและถือเป็นการยุติสงครามอย่างมีเกียรติสุดท้ายพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแล้วก็ได้รับสัญชาติไทยในที่สุด คุณหลังจากที่ผมอยู่ในหมู่บ้านมาสองวันเนี่ยผมได้ฟังเรื่องราวการต่อสู้ที่ยาวเหยียดจนเล่าไม่หมดจริงๆแต่บอกเลยว่าประสบการณ์ชีวิตของคนที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนที่อื่นแน่นอนผมแนะนำเลยนะมาสักครั้งมาฟังมาอยู่ มารู้ แล้วคุณจะรู้ว่ารสชาติของชีวิตเนี่ยอร่อยเหลือเกิน อี พี หน้าผมบอกเลยว่าถ้าเกิดมีคนถามว่าทะเลหมอกที่สวยที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่เบตงฝากรอติดตามด้วยแต่ว่าตอนนี้กดแชร์อย่าลืมกดแชร์ให้นะเธอ Subscribe กดไลค์กดหัวใจก็ไม่ว่ากัน
แชร์เด